สวัสดีครับผมพงษ์พัฒน์ทิพกรหรือ Menghengdee หรือเม้งที่คนเรียกกันง่ายๆนะครับ ผมประธานบริษัท Menghengdee เฟสมาร์ท และบริษัท SP Good Food แล้วก็มีอีก 4-5 เครือในบริษัทของผมก็เช่น 1 Menghengdee เซ็นทรัลสโตร์โรงแปรรูป Menghengdee Menghengdee ลูกชิ้นเราก็ทำตอนนี้เราได้เริ่มทำลูกชิ้นแล้ว ก็กำลังเปิดอีกบริษัทหนึ่งครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยหจก.ดั้งเดิมเลยอันนี้เป็นบริษัทแรกที่ผมทำมาตั้งแต่ รุ่นพ่อนะครับเป็นระบบขนส่งรถใหญ่ครับ ครับ
สวัสดีค่ะคุณเม้ง
ครับสวัสดีครับ
อยากทราบว่าความเป็นมาของธุรกิจของคุณเม้งเนี่ยเติบโตไปได้ไกลแค่ไหนแล้วมีธุรกิจอะไรบ้างคะ
ครับก็อย่างเช่นตอนนี้ผมก็ได้ เติบโตมาจากโรงเชือดเล็กๆเนาะ
อืม
ก็แต่ก่อนก็ทำกันโรงเชือดเล็กๆทำ หมูวันละ2ตัวขายตลาดนัดเช้าตลาดนัดเย็น ขายก็ไม่หมดนะครับ แต่ก่อนขายยังไงก็ขายไม่หมดวันละตัว เช้าตัวเย็นตัวขายไม่หมด ฝ่าฟันอุปสรรคพัฒนาธุรกิจมาได้อยู่หลายปีอยู่ ประมาณ4ปีได้เราก็เริ่มเปลี่ยนแนวคิด เริ่มแรกก็ เราก็หยุดทำหยุดเชือดหมูไปแล้วก็ไปหาชิ้นส่วนหมู ไปซื้อต่อเขามาขายอีกทีหนึ่ง ซื้อต่อเขามาขายได้สัก
เป็นเขียงของตัวเองใช่ไหมคะ
ใช่ไปเขียงตัวเองก็ซื้อต่อเขามาขายซื้อมาขายไป เราก็เริ่ม พัฒนามาเรื่อยๆไม่ถึงปีนะครับ
ค่ะ
จากที่ซื้อมาขายไปแล้วก็เปลี่ยนมาเริ่มชำแหละหมู เริ่มจากวันละซื้อหมูจากโรงงานมาชำแหละ ลงหน้าช็อปตัวเอง ช็อปแรกที่ผมเริ่มก็มีเป็นสาขาหลักสาขาปันซ่อง ตอนนั้นยอดขายอยู่ วันละ 3,000 เช้า1,000 กว่าบาทเย็น1,000 กว่าบาท มาทั้งหมดแล้วก็ เริ่มขยับยอดตัวเองขึ้นมา ก็เริ่มมีลูกค้าเข้ามานะครับก็ตอนนั้นชำแหละวันละ2ตัว ขยับมาแล้วก็เริ่มขยายเริ่มมีวางแผนการขยายสาขาเพิ่มขึ้น ช่วงปีแรกปีนั้นขยายปีเดียวผมขยายไป3สาขา ก็ตอนนั้นก็มี4สาขาและซึ่งมาจนทุกวันนี้ตอนนี้ทั้งหมดมี7สาขาแล้ว ภายในเวลาแค่2ปี ยิ่งพอเรามี สาขาเพิ่มมากขึ้นยอดชำแหละจากผมวันละ2ตัวนะตอนนี้ ผมสามารถชำแหละได้วัน200ถึง300ตัวครับ แล้วก็มีทั้งลูกค้าหน้าโรง ที่มารับเองหน้าโรงแล้วผมก็กระจายสาขาไปด้วยของผมเองครับ
แล้วนอกจากธุรกิจเฟสมาร์ทแล้วเนี่ยมีธุรกิจอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
มีครับก็อย่างที่2ก็เป็นหจก.ระบบหจก.นี่ก็เป็น รถขนส่งใหญ่ วิ่งเข้าโรงงาน แล้วก็มีรถห้องเย็นรถ4ล้อเล็ก ที่วิ่งกระจายชิ้นส่วนวิ่งรับจ้าง ชิ้นส่วนทั่วประเทศเช่นที่3ก็จะเป็นเซ็นทรัลสโตร์ อันนี้ค้าส่ง ใหญ่เลยที่นี่จะเป็นค้าส่งใหญ่เลย วัตถุดิบเราก็มีทุกอย่าง ตามที่ลูกค้าต้องการ
เป็นของใช้เครื่องครัวอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ของใช้เครื่องครัวน้ำปลาทุกอย่างเรามีครบเลย
ค่ะ
วัตถุดิบชาบู ร้านอาหารชาบู คือร้านอาหารสามารถมารับผมเนี่ยไปขายต่อร้านโชห่วยก็รับของผมไปขายต่อได้เลยเพราะที่นี่จะเป็นจุดกระจายสินค้า ของผมในสาขาผมเองด้วย
ค่ะแล้วคิดว่าธุรกิจของคุณเม้งเนี่ยจะเติบโตได้มากกว่านี้ไหมคะ
เติบโตได้มากกว่านี้ครับเพราะว่าแผนการขยายสาขาของผมผมไม่ได้หยุด ผมจะไปเรื่อยๆแบบนี้ แต่ว่าการไปของผมก็จะค่อนข้างที่จะชัดเจน ต้องสาขาหลักๆที่ทำอยู่ก็ต้องมีความมั่นคงและแน่น แล้วก็จะขยายไปด้วยความมั่นคงไปเรื่อยๆใช่วางแผนให้ดีครับแล้วก็ผมก็จะไปของผมอย่างมั่นคงไปเรื่อยๆ
ก็คือต้องมีการวางแผนก่อนเริ่มแรกทำงาน ค่ะ แล้วโครงการปันสุขเนี่ยใครเป็นคนริเริ่มขึ้นมาคะโครงการนี้
โครงการนี้ผมเป็นคนริเริ่มขึ้นมาครับ
ค่ะแล้ว
ก็สำหรับโครงการปันสุขนะครับ ปี 64 ช่วงโควิดระบาดหนักๆผมได้ทำข้าวกล่องแจกไปทั้งหมด 10,000 กล่อง แล้วปีนี้ผมก็ได้ เปลี่ยน การแจกแบบใหม่เป็นข้าวสารอาหารแห้งตากระป๋อง แล้วก็เป็นหมูสดไก่สดแพ็คลงเป็นกล่องเป็นแจกนะครับซึ่งผมเคยลำบากมาก่อนแล้วผมนึกภาพออกอะไรอย่างว่าความลำบากมันเป็นยังไงเราก็สิ่งไหนที่ทาง Menghengdee สามารถช่วย เหลือชุมชนได้เราพร้อมที่จะทำทุกอย่าง
ค่ะแล้วตอนนี้ลุยไปได้ประมาณกี่บ้านแล้วคะคุณเม้ง
ครับ ตอนนี้รู้สึกว่า เป้าหมายแจกเราจะอยู่ที่300บ้าน แต่ตอนนี้ผมได้ทำการแจกไปแล้วประมาณ150หลังคาเรือน ตามชุมชนที่ ทีมงานของผมได้ไปสืบหามาให้ผมแล้วผมก็เป็นคนลงพื้นที่เองในการแจกครับ
แล้วงานมหกรรมอะค่ะที่จะจัดขึ้นไวๆเนี่ยค่ะสอดคล้องกับหน้างานของคุณเม้งยังไงบ้างคะ
สอดคล้องลำดับที่1ผมต้องการให้ ลูกค้าหลายๆท่านแล้วก็ พี่น้องทุกคนได้มารู้จัก เราว่าสินค้าของเราที่มาที่ไปเป็นอย่างไร จุดประสงค์ของงานมหกรรมในวันที่3ธันวานี้ที่ผมจะจัดขึ้นผมก็ต้องการให้ซัพพลายเออร์ของผมทั้งหมด มาร่วมโปรโมทสินค้าภายในงานของผมที่ผมจัดขึ้น ผมจะเปิดสาขา Menghengdee เฟสมาร์ทไม่ได้เลยถ้าไม่มีซัพพลายเออร์ เขาที่คอย support ผม แล้วงานที่จัดขึ้นนี้ มันก็มีผลดีต่อ ชุมชนและผมก็ต้องการให้ ร้านค้าที่ซื้อหมูกับผมในร้าน Menghengdee เฟสมาร์ทได้มาโปรโมทสินค้าของตัวเองภายในงานแล้วก็ประชาชนที่ซื้อสินค้าจาก Menghengdee วันนั้นจะได้ซื้อสินค้าในราคาถูกของ ทางงานของเราที่เราจัดขึ้นจากซัพพลายเออร์ที่มาช่วยกันภายในงาน
ค่ะแล้วงานนี่จัดขึ้นกี่วันเหรอคะปีนี้
ปีนี้ผมจะจัดแค่วันเดียวก่อน แต่ว่าก็จะจัดให้เต็มที่ เพราะว่า ตั้งเป้าหมายกับทีมงานไว้ว่างานนี้เราต้อง ลุยกันให้เต็มที่ ครับ
แล้วคิดว่าปีต่อไปเนี่ยกิจกรรมนี้มันจะเกิดขึ้นอีกไหมคะคุณเม้ง
ผมว่ายังไงผมก็ต้องจัด
ค่ะ
ผมต้องดูปีนี้ว่าถ้าปีนี้ออกมา perfect หรือ ปีหน้าผมจะวางแผน อาจจะจัดถึง3 วัน 4 วัน อาจจะเป็นถึง1 อาทิตย์
อืมโอเคค่ะคุณเม้งยังไงฝากติดตามคุณเม้งนักธุรกิจมือใหม่ไฟแรงด้วยนะคะทุกคน
ครับ
ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ